มารับชม ทุเรียนต้นคู่ของสมศักดิ์เองนะครับ นี่โอ้โห เราก็ได้ปลูกต้นคู่ยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่2 ปีแล้วครับ2 ปีกว่าแล้วครับนี่ทุเรียนต้นคู่ของเราต้นนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ต้นคู่หมดเลยนะครับนี่ โตเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่า ต้องการน้ำเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ทุเรียนของสมศักดิ์เอง ต้นสูงมากเลยนะครับ ต้นนี้คู่แถวนี้นะครับนี่ ป่านี้ต้นคู่นะครับ เราปลูกต้นคู่ไว้นะครับ ต้นคู่เพื่อว่าได้ ผลผลิตจะได้เยอะๆนะครับ ตามที่ เพื่อนๆที่เขาปลูกมาก่อนนะครับ มาดูข้างในก็เราก็ได้ตกแต่งกิ่งเขาแล้วครับนี่แต่งกิ่งเขา ออกมาแล้วนะครับนี่ก็ เดี๋ยวอีก แล้วก็แต่งกิ่งของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ทดลองแต่งไปเรื่อยๆให้เขารู้ตัวของเขานะครับ เราไม่ได้แต่ง ทีเดียวหมดเลยนะครับ แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ สักเดือนหนึ่ง อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วก็เอาออกกิ่งหนึ่งสองกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้ตัดทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าตัดทีเดียวนี้ทุเรียนเขาจะตั้งตัวไม่ได้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศร้อน นี่ สูงมากเลยนะครับเนี่ย สูงกว่าสมศักดิ์นะตอนนี้ทุเรียนต้นนี้ก็อยู่ราว3 เมตรแล้วนะครับเนี่ย ความสูงของเขานะครับเนี่ย3 เมตรแล้ว3 เมตรได้แล้วครับ ปีหน้านี้ก็อาจจะทำลูกได้แล้วนะครับเนี่ย แถบนี้ป่านี้นะครับ ต้นคู่นะครับนี่ อยู่ข้างๆกันนี่แหละนี่ เราปลูกต้นคู่ไว้นะครับนี่2 ต้นคู่เลยนะครับนี่ อยู่ด้วยกันนี่ครับนี่ อยู่ข้างหลังสมศักดิ์นี่ต้นคู่ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ การปลูกต้นคู่ก็ ดูแลรักษาก็ จะง่ายด้วยนะครับ เพราะว่า ต้นหนึ่ง เป็นโรคไปแล้วก็ อาจจะเขาจะ ไม่รอดแล้วก็เขาจะ โทรมไปอีกต้นหนึ่งก็ทดแทนกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้นทุนก็หนักนะครับ ปลูกต้นคู่นี่ ถ้าเป็น2 ต้นคู่ก็ดีนะครับ ได้ประโยชน์ ออกลูกออกผลเยอะนะครับ ต้นคู่ แล้วก็ดูแล มันดูแลเขาก็เราก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ทีเดียวนะครับ ใส่ พร้อมกันไปเลยนะครับ ต้นคู่นี่ครับเพื่อน นี่เราปลูกต้นคู่ไว้นะครับนี่ต้นก็สูงมากเลยนะครับนี่ สูงกว่าสมศักดิ์แล้วเนี่ย ต้นคู่ ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับนี่งามสวยเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ชมบรรยากาศยามแลงนะครับ ตอนนี้ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับนี่ เมื่อก่อนเขาก็มี ลายแดงลงเนี่ยนี่ เราได้รักษาเขาแล้วเนี่ย นี่ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ออก ลายๆอย่างนี้นะครับ ออกส้มๆนี่ อันนี้ก็เรียกเพี้ยลงนะครับนี่เพี้ยจัก เพี้ยตัวเป็นประเภทตัวดูดนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยง เพี้ย ลายแดงนะครับนี่ ได้บรรยากาศที่สวนของสมศักดิ์สวนทุเรียน ต้นคู่ของเรานะครับ นี่ก็ รับชมบรรยากาศพร้อมๆกันไปเลยนะครับนี่ ขอแค่ จบแค่คลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ